สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่มาราธอน Fittalk Fittest ครับวันนี้ครับเราจะมาคุยกันครับว่า Fittest เนี่ยมันคืออะไรและเราจำเป็นต้อง Fittest ไหมนะครับวันนี้ครับเราอยู่กับอาจารย์แจ็คเช่นเคยนะครับอาจารย์ครับ Fittest มันคืออะไรครับ
Fit test ก่อนที่จะพูดถึง fit test นะครับ
ครับ
สมมุติว่าเราเวลาเราไปโรงพยาบาล
ครับ
เคยไปใช่ไหมครับ
เคย
ก่อนที่เราจะไปถึงพอไปเช็คชื่ออะไรลงชื่อเรียบร้อยปุ๊บทางพยาบาลก็จะให้เราไปชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงวัดความดัน
ครับ
ก่อนที่จะพบคุณหมอ
วัดทำไมอะพี่
นั่นแหละครับอันนี้คือการสกรีนเบื้องต้นขนาดโรงพยาบาลนะครับ เขายังต้องสกรีน
อ๋อเดี๋ยวนะการ ชั่งน้ำหนักการวัดส่วนสูงการวัดความดันนี่คือ Fittest แล้วเหรอ
ใช่ครับนี่การ fit test
อ๋อนี่คือการเรียกว่า Fittest แต่ Fittest เบื้องต้น
นี่ เป็นการสกรีนเบื้องต้นที่ก่อนที่จะพบคุณหมอว่าโอเคร่างกายคุณในภาวะปกตินั้น
ครับ
เป็นอย่างไรมันไม่ได้บอกว่ามันจำเป็นหรือไม่จำเป็นเพียงแต่ว่ามันมีเอาไว้เพื่อที่จะสนองให้เรานั้น เวลาจะซื้ออุปกรณ์ที่จะให้ออกกำลังกายเนี่ยได้ตรงตามความต้องการของร่างกายนะครับ คือเราสมมุติเราต้องการจักรยานสักตัวหนึ่ง
ครับ
แต่ร่างกายของเรามันบ่งบอกว่า ด้วยน้ำหนักตัวขนาดนี้ด้วยอะไรขนาดนี้ไม่สามารถที่จะซื้ออย่างนี้ได้ จบ
ทั้งที่ใจเราอะอยากจะใช้อันนี้แหละ
สมมุติ ใช่ครับ
แต่ พอเราไป Fittest ดูแล้วเนี่ย
มันอาจจะ
เฮ้ย มันไม่เหมาะนะ
มี
จะเอาจริงๆหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ครับประมาณนี้เพราะงั้นอุปกรณ์
อ๋อประมาณนี้
fit test เนี่ยโดยปกติแล้วเราจะแบ่งเป็นถ้าสมมติในเรื่องของเครื่องออกกำลังกายนะครับเราจะแบ่ง fit test เป็นการสกรีนเบื้องต้นเช่นส่วนสูงน้ำหนักตัวนะครับเปอร์เซ็นต์ไขมัน
เปอร์เซ็นต์ไขมันก็วัดด้วย
วัดด้วยเพราะว่าคือ
อ๋อก็คือ มากกว่าโรงพยาบาลนิดนึง
อย่างเช่น เห็นตัวเราขนาดนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
น้ำหนักตัวส่วนสูงเนี่ยบางทีพอเราแค่มองคนเนี่ยเราก็ดูออกแล้วว่าเอ้ยท้วมหรือว่าผอมแต่ว่าถามว่าแล้วระดับไขมันที่อยู่ในร่างกายล่ะ มองด้วยตามองตอบไม่ได้
ไม่ได้ ลงไม่ได้นี้ก็เลยต้อง
ครับ
Fittest
ใช่ครับ
อ๋อถ้าเกิด
อันนี้ได้รู้แล้วว่าสวดทรงส่วนประกอบไงเป็นยังไงต่อไปคือว่าอะไรวัดความดัน ขนาดโรงพยาบาลยังวัดเราก็ต้องวัดเหมือนกันเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราจะได้ดูว่า ความปกติของระบบไหลเวียนเลือดในร่างกายเนี่ย เป็นอย่างไรเพราะว่าถ้าเกิดมีปัญหาความดันโลหิตสูง
อือฮึ
อันนี้เป็นปัญหาทางการแพทย์แล้วนะครับถ้ายิ่งสูงมากๆนี่คือคุณต้องพบหมออย่างเดียว
อ๋อเรา
เพราะฉะนั้น
รู้ตัวไหมถ้าเกิดเราไม่วัดเรารู้ตัวไหม
เราเช็ค เรารู้ตัวไหมโดยปกติครับจะมีอาการบ่งบอกอย่างเช่นถ้าสมมติแบบคุณปวดบริเวณท้ายทอยบ่อยๆอาจจะแบบบ่ายๆครับปวดท้ายทอยแบบ
อือฮึ
ตื้อๆตื้อๆอย่างเงี้ย เขา มีอาการพยาธิสภาพตามหมอว่า
ง่วงเปล่า
อาจจะมีทำให้คือโลหิตมัน เต้นค่อนข้างจะแรงสูบฉีดแรงเพราะงั้นมันจะมีอาการมึนปวดหัวที่ท้ายทอยได้
ง่วงหรือเปล่า
ไม่ใช่ง่วงครับไม่ใช่ง่วงไม่ใช่ง่วง
ไม่ง่วงไม่ง่วงนะอ๋อนึกว่าแบบขี้เกียจทำงานไม่ใช่นะ
นะครับ
ไม่ใ <laughs> อ๋อโอเค
ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นคืออาการคือความดันโลหิตสูงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่ามันเป็นโรคที่ มันมีเขาเรียกพวกของมัน
อ่ะ
นะความดันโลหิตสูงก็ดีมีอาการเสี่ยงต่อหัวใจวายเบาหวานมีความดันเข้ามาร่วมหมด
บางทีเนี่ยถ้าเกิด
เป็นเครือญาติกัน
บางทีเราอาจจะเฮ้รู้สึกคอเคล็ดแต่จริงๆแล้วมันอาจจะเจ็บปวดหรืออะไรเงี้ยเราอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องปกติแต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องของความดันสูงก็ได้ถ้าเราไม่ได้ไปทดสอบมันไปตรวจมันอะไรอย่างนี้ทีนี้เราเลยจำเป็นต้อง
ก็ได้ ไปตรวจ ถูกต้องครับ ตรวจ
ฟิตเทสด้วยเพื่อที่จะถ้าเกิดเราจะออกกำลังกายเนี่ยเราจะได้เหมาะสมกับร่างกายของเราเพราะแต่ละคนการออกกำลังกายก็ต้องแตกต่างกันไปตามความเหมาะสมของบุคคลนั้นๆด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
นะคราวนี้เราตรวจ น้ำหนักส่วนสูงแล้วความดัน
อือฮึ ครับ
แล้ว
ครับ
อันนี้หมดเรื่องของระบบที่ระบบไหลเวียนแล้วต่อไปเรื่องของระบบกล้ามเนื้อเพราะอะไรครับ
อ่า
อุปกรณ์ออกกำลังกายนั้นส่วนใหญ่เราใช้กล้ามเนื้อเป็นตัว เป็นเครื่องช่วยในการที่จะให้มันทำงานได้เพราะฉะนั้น
เป็น เป็น ครับ
การตรวจวัดกล้ามเนื้อ นะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยก็คือมีเรื่องของวัดกำลังแรงบีบมือ
อือฮึ
เพราะอะไรครับถามว่าเอ้ยแต่ปกติเราก็เดินมากกว่าวิ่งเดินมากกว่าใช้มือนะ
อือฮึ
ทำไมเราไม่ตรวจขาล่ะ
เออนั่นสิ
ขาไม่ตรวจครับเพราะว่าหนึ่งกิจวัตรประจำวันของมนุษย์เรานั้น
ครับ
เราเซอร์เวย์ด้วยการที่เรามีกิจกรรมที่เราใช้แขนใช้มือเนี่ยครับมากน้อยขนาดไหน
ครับ ถ้ามีคนใช้แขนมากอ่ะ
no ครับไม่ใช่อันนั้นนะไม่ใช่เรื่องนั้นครับ
อ๋อ ไม่ถามไง
หมายถึงว่าเอางี้ ลักษณะอาชีพอ่ะ
อ๋อ
คืออาชีพสมมติว่าเขาอยู่ละอาชีพที่นั่งโต๊ะทำงาน
อ่า
หรือเป็นเลขานุการอะไรเงี้ย
อย่างเราเนี่ย
แค่พิมพ์คอมพิวเตอร์พิมพ์อะไรเงี้ยกล้ามเนื้อมันจะ weak ไปถึงหมด
อืม
แล้วมันทำให้เกิด อาการเครียดของกล้ามเนื้อ
อืม
หรือที่ว่าออฟฟิศซินโดรมดังนั้นนะครับ
อ๋อนี่คือเหตุต้นเหตุ
เพราะฉะนั้นคือกล้ามเนื้อเนี่ยเขาถึงบอกว่าเราไม่ได้ test กล้ามเนื้อขาแต่ว่าเราเดินเยอะจริงแต่เรา
ครับ
test กล้ามเนื้อแขนเนื่องจากว่ากิจวัตรประจำวันของแต่ละคนในแต่ละวันนั้นมันจะใช้แขนเยอะขนาดไหนอยู่ที่ตรงนี้
มัน อ๋อ
นะเพราะอะไรมีเครื่องวัดกล้ามเนื้อแขนมาเป็นหลัก
อ่า
แรงบีบมือเป็นหลัก
ด้วย
นะครับเพราะงั้นมันจะ test ได้
อืมแล้ว
แล้วก็
มีอย่างอื่น
นอกจากนี้ก็คือเราต้อง test ความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ
ความยืดหยุ่นยังไงอ่ะพี่
ใช่เช่นแบบเวลาเราก้มเงี้ยทีมคน
อ๋อนี่คือความยืดหยุ่น
เราเอ้ย
ตึงตึงตึง
มาถึงโอ้โหหลังแข็งมากเลย ถามว่าแล้วทำไมถึงต้อง test ความอ่อนตัวด้วยการก้มหลังอันนี้เพราะว่าอะไรครับ จะบอกว่า คนเรานั้นนะครับเขาเรียกว่าส่วนนี้เขาเรียกว่าส่วนคอ
ครับ
C O R E คอไม่ได้คอภาษาไทยคอภาษาอังกฤษ
อ๋อโอเคโอเค อ๋อเอาของภาษาอังกฤษนะ
ก็คือช่วงตัวเนี่ย เราใช้กล้ามเนื้อท้องเป็นหลักจริงแต่หลังนั้นจะเป็นตัวพยุง support ทั้งหมด ไม่ว่าจะท่านั่งท่าเอนท่าอะไรก็ตามหรือท่ายืนต่างๆเนี้ย
อืม
หลังมันจะเป็นตัว support
หลังนี่เป็นตัวพยุง
เพราะงั้นกล้ามเนื้อท้องกับกล้ามเนื้อหลังเนี่ยมันจะแข็งแรง balance กันแต่ว่าเราวัดเขาจะวัดดูว่าความยืดเหยียดของกล้ามเนื้อของหลังเนี่ยมันดีขนาดไหน
ครับ คือโน้มไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
มันจะมีเครื่องสักเครื่องหนึ่ง
ก็คือ นั่งขาเหยียดตรงใช่ไหมครับ
อืม
นะแล้วก็ดัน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 
อืม
นะโดยปกติถ้าสมมติเราใช้ท่ายืนเงี้ยแต่ท่ายืนเนื่องจากว่า เราสามารถที่จะเอนในส่วนของขาออกไปข้างหลังได้
ครับ
มันทำให้ค่าที่ได้นั้น มันอยู่ที่การเอนมันดังนั้นเราจะปรับในท่านั่งซะพอนั่งปุ๊บขาก็อยู่กับที่ระดับตัวที่วัดก็อยู่กับที่เพราะงั้นมันไม่มีโอกาสได้เปรียบอีกแล้ว
อือฮึ อ่า <laughs>
ใช่ครับ
ก็คือ fix มาเลยคุณต้องทำอย่างนี้จะได้รู้เอออย่างนี้นี่เอง
ใช่ครับ fix ไว้เลยถูกต้องครับว่ามันเป็นค่าที่คงที่ไหมถูกต้องไหม
อืม
นะครับความอ่อนตัวถามว่ามันมีสำคัญยังไงล่ะ จะบอกว่าสมมติคุณเคยดูนักฟุตบอลใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้
ครับครับ
เวลานักฟุตบอลเห็นไหมครับเขาจะมีท่าที่มันเป็นท่าโยกขาโยกแขน
อืม
อันนั้นเพื่อความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อโดยเฉพาะ
เดี๋ยวนะผมถามนิดนึงแล้วถ้าเกิดผมจะไปซื้อลู่วิ่งพี่แล้วผมต้องวัดทำไมอ่ะ ยืด
คืออย่างนี้ ถ้าคุณมี การเกร็งของกล้ามเนื้อที่มันเป็นมากแล้วเนี่ย
ครับ
โอกาสที่คุณวิ่งแล้วเนี่ยมันจะมีการตะคริว
ครับ อ๋อ
เกิดขึ้นมีการเกร็ง
อ๋อเคย วิ่งวิ่งแล้วแบบ
ง่ายมาก
ยังไง
คือมันถ้าว่าคุณความยืดหยุ่นคุณเสียไปแล้วเนี่ยครับคุณวัดแล้วความยืดหยุ่นเสียไปแล้วแล้วคุณมีวิ่ง
อ่า
โอกาสเอ๊ะทำไมวิ่งแล้วลูกวิ่งไม่ดีป่ะเนี่ยทำไมเกิดคิวบ่อยๆคุณ
เข้าใจเลย
แต่คุณไม่ได้เทสไงว่าความยืดหยุ่นคุณมันเสียไปแล้ว
อ่า กลายเป็นโทษเครื่องออกกำลังกายแทนแปลว่าคุณอาจจะซื้อผิดประเภทกับร่างกายของคุณ
ถูกต้อง ถูกต้องเพราะ
อะไรอย่างนี้
คือ อาจจะโอเคแหละความตั้งใจคุณจะซื้ออันนั้นอ่ะมันได้จริงแหละเพียงแต่ว่าคุณก็ต้องมีท่าสำหรับเพิ่มความยืดหยุ่นเข้าไปด้วย
อ่า
เพื่อที่ว่าเราใช้แล้วก็โอเคมันก็ช่วยให้ร่างกายคุณดีขึ้น
อ่า
แต่ว่าไอ้ในส่วนที่แบบคุณมีปัญหาเนี่ยเช่นความยืดหยุ่นมันหายไปเงี้ยก็ต้องช่วยกันมาความยืดหยุ่นนั้นมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าความยืดหยุ่นถ้าเรามีน้อย โอกาสที่จะบาดเจ็บกล้ามเนื้อก็จะมีมากขึ้น
อ๋อก็คือต้องไป test ถ้าเกิดเราจะซื้อลู่วิ่งสักตัวหนึ่งก็ซื้อได้ก็ใช้ได้แต่ถ้า
ควรจะ test
ก็ต้องควรจะ test ด้วยจะได้รู้ว่าวิ่งยังไง
ในกล้ามเนื้อ test ถูกต้อง
วิ่งแล้วต้องไปยืดยังไงต้องอะไรยังไงด้วย
เพราะงั้นถ้างั้นถามว่าโดยกระบวนการ Fittest ทั้งหมด มันจึงเป็นประโยชน์เพราะว่ามันจะทำให้เราได้รู้ว่า เรานั้นจะเลือกเครื่องมือสมมุติว่าใจเราอ่ะอยากได้เครื่องมือชิ้นนี้
ครับ
ร่างกายเราล่ะ เลือกเครื่องมือชิ้นไหน
อ๋อใจเรื่องอย่างหนึ่งแต่ร่างกายอ่ะต้องการอีกอย่าง
มันอยากได้อีกอย่างหนึ่งเนี้ยมันจะขัดแย้งกันคือถ้าเกิดว่าไม่เป็นข้อห้ามอย่างเช่นความดันโลหิตสูงแล้วจะวิ่งเนี่ยครับ
โอ้
นะครับหรือว่าจะเป็นใช้เครื่องปีนอย่างเงี้ยไม่ได้เลยเพราะอะไรครับสโตรกขึ้นมาหรือว่ามันวุบขึ้นมาเนี่ย
อ๋อไอตัวปีน
น็อกไปไม่รู้ตัว
มันก็
หรือความดันโลหิตต่ำอย่างเงี้ยแล้วคุณอยู่ดีคุณจะใช้เครื่องมือที่มันแบบว่าอยู่ในที่ที่สูงเงี้ยไม่ถูกเลย
อ่า
มันขัดแย้งกับสภาพร่างกายอันนี้ไม่ได้
อืมอย่างนี้
เพราะงั้น Fittest ถามว่ามันแล้วมันสำคัญไง มันตอบโจทย์ครับ
ตอบโจทย์ว่า
คือในการเลือกเครื่องไม้เครื่องมือที่จะเอามาใช้นั้นมันได้ ให้ความต้องการที่ค่อนข้างจะถูกต้อง 100%
100%ด้วยเพราะว่าก็เห็นกันชัดๆอ่ะนะ
ไอ้ใจคุณนะเลือกอย่างหนึ่งแต่ความต้องการของร่างกายคุณมันจะบอกเองว่าโอเคยังไง
ต้องอันนี้นะถึงจะเหมาะสมต้องอันนี้นะถึงจะเหมาะสม
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็และสำหรับใครครับที่ต้องการ Fittest นะครับคือต้องการไปตรวจสมรรถภาพร่างกายนะครับก็สามารถไปตรวจได้ที่ Showroom มาราธอนนะครับทุกสาขาทั่วประเทศสำหรับวันนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ